สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ มาพบกับครูรักนั่นเองนะคะ กับวิชาสังคมววา สำหรับในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในเรื่องของสังคมศึกษาค่ะ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 หรือมัธยมตอนต้นนั่นเองค่ะ จะต้องรู้เรื่องราวเกี่ยวกับอะไร วันนี้มาดูกันค่ะ มี 5 สาระ 5 เรื่องที่สำคัญนั่นเองค่ะ เรื่องแรกค่ะนักเรียนค่ะ เรื่องอะไรคะศาสนาศีลธรรมจริยธรรมค่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับศาสนาสากลความเข้าใจเกี่ยวกับศาสนาต่างๆนั่นเองนะคะ ต้องเข้าใจแล้วก็ต้องรู้ด้วยว่าหัวใจของแต่ละศาสนาเป็นอย่างไรกันบ้าง สาระที่2ค่ะนักเรียนค่ะเป็นเรื่องของหน้าที่พลเมือง วัฒนธรรมและการดำเนินชีวิตในสังคม ขำทำไมล่ะคะ เพราะว่าปัจจุบันนี้ค่ะ มันจะมีคำใหม่ที่เกิดขึ้นที่เขาเรียกว่า new normal ใช่ไหมคะ เป็นพฤติกรรมใหม่ที่เกิดขึ้นนักเรียนจะต้องรู้เรื่องนี้เกี่ยวกับหน้าที่พลเมือง มี 3 เรื่องใหญ่ ๆ ที่เป็นเรื่องรายละเอียดสอดแทรกอยู่นั่นเอง 1 เรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรม หรือความเป็นอยู่ของคนไทยค่ะ เรื่องที่ 2 ค่ะ เกี่ยวกับกฎหมายค่ะนักเรียนค่ะ และเรื่องที่ 3 ค่ะ เกี่ยวกับการปกครองต่างๆค่ะว้าวและสาระที่ 3 เรื่องของเศรษฐศาสตร์ค่ะ เป็นเรื่องของการใช้ทรัพยากรนะคะ ที่มีอยู่อย่างจำกัดในขณะเดียวกันความต้องการของมนุษย์เนี่ยมันมากล้นเหลือเกิน ดังนั้นเรามารู้เรื่องราวนี้กันกับเศรษฐศาสตร์ค่ะ สาระที่ 4 สาระที่ 4 เป็นเรื่องราวในอดีตนั่นเองของบรรพบุรุษของมนุษย์เราค่ะ เป็นเรื่องราวในอดีตนะคะที่มีผลกระทบต่อคนในปัจจุบัน และยังสามารถคาดการณ์อนาคตได้ว่าเราจะวางแผนอย่างไรเพื่อไม่ให้ทำผิดซ้ำสอง นั่นก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ใช่ไหมคะ และสาระสุดท้ายค่ะ สาระที่ 5 เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโลกใบนี้ที่น่าอยู่และสดใสของเรา นั่นก็คือภูมิศาสตร์นั่นเองค่ะ ดินฟ้าพยากรณ์ว้าวว้าวว้าวและที่สำคัญที่สุดเราจะได้รู้ด้วยว่าเราจะอยู่บนโลกนี้อย่างไร เพื่อเป็นคนคนหนึ่งที่จะได้อนุรักษ์แล้วก็ทำให้โลกนี้สมดุลระหว่างสิ่งแวดล้อมแล้วก็ตัวเราโลกสดใส เพื่อเป็นการเสียเวลาเรามาพบกับสิ่งที่คุณรักเตรียมมานั่นคือความท้าทายที่อยากให้ทุกคนใส่ใจ นั่นคืออะไรคะ ข้อสอบนั่นเองค่ะ มาพบกับข้อสอบเลยนะคะเพื่อไม่ให้การเสียเวลา แต่ก่อนอื่นขออนุญาตอวยพรนักเรียนก่อนเลยขอให้ทุกคนโชคดี ขอให้นักเรียนทุกคนทำข้อสอบด้วยความตั้งใจ ตอบผิดไม่เป็นไร แต่ขอให้ได้เรียนรู้ใน ทุกๆข้อที่เราได้ทำแต่ถ้าตอบถูกขอแสดงความยินดีด้วยใครที่ตั้งใจเรียนของครูรักขอให้ได้รับพรนี้ขอให้นักเรียนเป็นคนที่ใส่ใจสังคมทำข้อสอบได้ได้คะแนนดีๆและที่สำคัญที่สุดคือเป็นคนที่อยู่ในสังคมอย่างชาญฉลาด เพียง ว้าว <laughs> มาว้าวตลอดเวลานะคะข้อสอบเรื่องแรกค่ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับศาสนาศีลธรรมจริยธรรมศาสนาศีลธรรมและก็จริยธรรมนั่นเองนะคะนักเรียนค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตมาดูพร้อมกันนั่นเองเลยนะคะข้อที่1เดี๋ยวครูรักขออนุญาตอ่านโจทย์ให้กับนักเรียนทุกคนนะคะแล้วก็ให้นักเรียนทุกท่านนะคะช่วยกันตอบช่วยกันพิจารณาพร้อมนะพร้อมมะพร้อมมะพร้อมใช้ได้ค่ะข้อที่1องค์ประกอบใดจำแนกศาสนาเป็นอเทวนิยมเทวนิยมเอกเทวนิยมหรือพหุเทวนิยมตัวเลือกที่1ค่ะศาสดาค่ะนักเรียนค่ะว่าศาสดาเนี่ยเป็นผู้ที่เผยแพร่ศาสนาก่อตั้งศาสนานั่นเองข้อที่2ค่ะพิธีกรรมต่างๆไปวัดไปโบสถ์เข้าวิหารมัสยิดข้อที่3นะคะเป็นเรื่องของความเชื่อนั่นเองและข้อที่4เป็นรูปเคารพค่ะนักเรียนค่ะข้อนี้นักเรียนตัดสินใจเลือกก่อนค่ะเลือกก่อนค่ะเลือกเลยลูกเลือกเลยลูกเลือกเลยลูก <laughs> มาดู keyword ก่อนข้อนี้ keyword อยู่ที่คำว่าอะไร keyword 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 คือคำสำคัญค่ะองค์ประกอบใดจำแนกศาสนา keyword คือคำว่าจำอะไรลูกจำแนกว้าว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 ไว้ลูกว้าวว้าวไว้ลูกว้าวจำแนกค่ะคำว่าจำแนกแปลว่ามีการแบ่งประเภทมาดูกันมี4คำใหญ่ๆเลยลูกนั่นเองอะเทวนิยมอะแปลว่าไม่เทวนิยมเนี่ยเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเทพเจ้าแปลว่าเราเนี่ยไม่ได้นิยมหรือว่าไม่ได้เชื่อเรื่องเทพเจ้าเป็นสิ่งสูงสุดของศาสนานั้นๆนั่นเองเทวนิยมเป็นความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของเทพเจ้าว้าวหรือนิยมเทพเจ้านั่นเองเอกเทวนิยมคือเชื่อว่าเทพเจ้าสูงสุดของศาสนานั้นน่ะมีแค่องค์เดียวเพราะเอกแปลว่าหนึ่งส่วนพหุเทวนิยมพหุแปลว่าหลายหรือว่ามากกว่าหนึ่งนั่นเองง่ายๆเลยค่ะเชื่อเทพเจ้าหลายองค์นั่นเองตอบให้คุณรักประทับใจชื่นใจชื่นใจตอบเลยค่ะเกี่ยวกับเรื่องพระเจ้าก็ต้องเป็นเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อนั่นเองค่ะตอบข้อ3ใครตอบข้อ3ปรบมือ ใช้ได้ค่ะนักเรียนค่ะแล้วศาสนาพุทธของเราล่ะคะเป็นในรูปแบบไหนศาสนาพุทธของเราก็เป็นในรูปแบบของอเทวนิยมเพราะไม่ได้เชื่อเรื่องเทพเจ้าเป็นสิ่งสูงสุดแต่ศาสนาพุทธของเราเชื่อเรื่องของคำว่ากรรมคือการกระทำใช่ไหมลูกทำดีได้ดีทำชั่วก็ต้องได้รับผลความชั่วนั้นๆของการกระทำของเราเองโอไม่โอโอโออะไรคะโอเค ส่วนเทวนิยมอย่างเงี้ยค่ะเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของพระเจ้าใช่ไหมคะแบ่งเป็นเอกเทวะกับพหุเทวนิยมเอกเทวนิยมอะค่ะเช่นศาสนาคริสต์ใช่ไหมคะแล้วก็ศาสนาอิสลามส่วนพหุเทวนิยมอะค่ะก็เช่นศาสนาอะไรคะพราหมณ์นั่นเองนะคะเพราะว่าเทพเจ้าเยอะหลายองค์เลยค่ะขอบพระคุณนักเรียนด้วยที่ตั้งใจทำข้อสอบข้อแรกผ่านไปแล้วใครทำได้บ้างคะเยี่ยมค่ะส่วนใครทำไม่ถูกต้องก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้นั่นเองนะลูกรักครูรักเป็นกำลังใจให้ ข้อที่ 2 อ่านโจทย์พร้อมไปกับครูรักเลยพระโพธิสัตว์ชาติสุดท้ายของทศชาติคือองค์ใด <laughs> ง่ายๆค่ะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติค่ะนักเรียนค่ะข้อที่1ค่ะพระเตมีข้อที่2ค่ะพระมโหสถข้อที่3ค่ะพระมหาชนกข้อที่4ค่ะพระเวสสันดร4ตัวเลือกค่ะข้อนี้อาจจะไม่ยากเกินไปแต่ถ้าใครเนี่ยยังไม่ได้ศึกษาพุทธประวัตินะหรือว่าเรื่องราวในอดีตของพระพุทธองค์เนี่ยก่อนที่จะมาตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณนะก็จะต้องศึกษาเพิ่มเติมแล้วมาดูข้อสอบข้อนี้พร้อมกันง่ายๆเลย keyword อยู่ที่คำว่าอะไรคำว่า ทศชาติทศแปลว่า10 10 ชาติค่ะก่อนที่พระพุทธองค์เนี่ยจะมาตรัสรู้นะในพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันเนี่ยท่านเนี่ยได้เกิดมาแล้ว10 ชาติ ง่ายๆเลยค่ะข้อสอบถามชาติสุดท้ายแปลว่าชาติที่10ง่ายๆเลยนักเรียนต้องเข้าใจมีความรู้10 ชาติคือว้าวหมดเลยนั่นเองนะคะเรามาดูพร้อมกันค่ะตอบก่อนอ่ะให้อยากให้ตอบก่อนตอบเลยตอบก่อนเลือกเลยเลือกเลยค่ะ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 คำตอบเฉลย ตอบค่ะตอบค่ะ <laughs> ตื่นเต้นนักเรียนอยากจะรู้ใจจดใจจ่อแล้วใครตอบถูกข้อนี้ครูรักปรบมือดีใจดังๆดังๆดังๆว้าวๆไปเลยใครตอบถูกว้าวๆนะ คำตอบคือพระเวสสันดรใครตอบข้อ4ปรบมือ เยี่ยมใช้ได้ใครๆก็จะทราบเนาะพระเวสสันดรเนี่ยเกิดเป็นชาติที่10นั่นเองใจดีมากเลยค่ะในแต่ละชาติของพระพุทธองค์เนี่ยสมัยก่อนที่เกิดมาเนี่ยบอกได้คำเดียวเลยว่าทำความดีถึงที่สุดในแต่ละด้านพระเวสสันดรใจดีทำทานบารมีสูงสุดคือให้ทุกอย่างให้ทุกสรรพสิ่งเลยให้จนรู้สึกแบบว่าประเสริฐเลิศล้ำมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นที่โดดเด่นหนึ่งให้ช้างเผือกตอนที่สมัยตัวเองเนี่ยเป็นลูกกษัตริย์นั่นเองนะฮะต่อมาก็มีการให้ลูกนั่นเองคือกันหากับชาลีและในที่สุดก็ยังมีการให้ภรรยาของตัวเองด้วยคือพระนางมัทรีนั่นเองค่ะนั่นคือพระเวสสันดรค่ะว้าวไหมว้าวตัวเลือกที่1พระเตมีอันนี้เกิดเป็นชาติที่ 1 นั่นเองนะท่านเกิดเป็นชาติที่ 1 ท่านเนี่ยนะอดทนอดกลั้นมากๆเป็นใบ้ด้วยท่านไม่ได้เป็นใบ้แต่ท่านน่ะทำตัวเป็นใบ้เพื่ออดทนเพื่อที่จะได้ขอออกบวชต่อไปและในที่สุดก็ทำสำเร็จค่ะตัวเลือกที่ 2 พระมโหสถค่ะเกิดชาติที่ 5 อันนี้ก็เกิดเป็นลูกเศรษฐีนั่นเองนะคะแล้วก็ใช้ปัญญาเนี่ยในการแก้ไขปัญหาการดำเนินชีวิตหรือว่าเรื่องราวต่างๆในสังคมค่ะตัวเลือกที่ 3 พระมหาชนกอันนี้ชื่อนี้อาจจะได้ยินกันบ่อยนะคะนั่นก็คือความวิริยะบารมีว่ายน้ำค่ะอยู่ในท้องทะเลมหาสมุทรยิ่งใหญ่เลยว่ายน้ำเนี่ย7 วันมีนางเมขลาลอยมาอุ้มค่ะแล้วก็พาท่านเนี่ยไปส่งที่เมืองมิถิลาด้วยความตั้งใจของท่านที่ความไม่ย่อท้อดังนั้นครูรักก็ขออนุญาตบอกแบบนี้กับนักเรียนเหมือนกันขอให้นักเรียนสู้นะคะอย่าท้ออย่าถอยพยายามความวิริยะบากบั่นจะทำให้นักเรียนประสบความสำเร็จในการเรียนและในการดำรงชีวิตดังนั้นครูรักเป็นกำลังใจให้กับข้อ 2 ผ่านพ้นไปปรบมือ เยี่ยม ข้อต่อมาข้อที่ 3 พร้อมกันนะคะแนวทางเผยแผ่พุทธศาสนาที่ดีที่สุดคือข้อใด ว้าวไหมว้าวนักเรียนข้อที่ 1 ค่ะถ่ายทอดการจัดงานวันสำคัญทางศาสนาไปทั่วโลก around the world ข้อที่ 2 ชาวพุทธทุกคนปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีตามคำสอน ข้อที่ 3 ตั้งสำนักสงฆ์ไทยให้แพร่หลายกันเป็นเลยหรือข้อที่ 4 สนับสนุนชาวต่างชาติ มาอุปสมบททุกปีกันไปเลยบวชหมู่กันไปเลยค่ะ คุณน้องค่ะนักเรียนค่ะคุณครูค่ะทุกท่านค่ะครูรักเรียกทุกคนให้มาวิเคราะห์ข้อนี้ค่ะทุกข้อเป็นเรื่องที่ดีไหมดีแต่ keyword มีคำว่าดีที่สุดจำไว้เลยค่ะวงคำว่าดีที่สุดค่ะคำว่าดีที่สุด แปลว่าต้องยั่งยืนที่สุดแล้วดูคำแรกแนวทางเผยแพร่ทุกข้อเป็นข้อเผยแพร่หมดไหมอ่ะคุณรักถามก่อนใช่หมดเลยจริงปะคะแต่ข้อไหนยั่งยืนและข้อไหนเนี่ยมันจะลงลึกถึงระดับบุคคลอ่ะง่ายๆเลยตอบเลยถ่ายทอดจัดงานวันสำคัญไปทั่วโลกถามจริงข้อนี้ได้เป็นแค่การรับรู้จริงปะลูกใช่ปะเป็นแค่การรับรู้หมายถึงก็แค่รับรู้ว่ามีศาสนานี้นะอยู่บนโลกนี้อ่ะดูข้อต่อมาค่ะคือข้ออะไรข้อที่ 3 ตั้งสำนักสงฆ์ไทยให้แพร่หลายตั้งสำนักสงฆ์ไทยดีไหมดีนะคะทำให้คนอื่นได้มีความรู้แล้วก็ได้ปฏิบัติหรือประพฤติตัวเป็นคนดีแต่คุณรักถามคำเดียวเลยว่าจัดตั้งไปแต่สุดท้ายก็คือมันก็เป็นแค่สำนักสงฆ์ใช่ไหมลูกแค่คนกลุ่มหนึ่งหรือแค่คณะสงฆ์เท่านั้นเองแต่ดูตัวเลือกที่ 2 กับ 4 ข้อ 4 สนับสนุนให้ชาวต่างชาติมาอุปสมบทหรือว่ามาบวชเป็นหมู่คณะเลยนะดีไหมดีแต่ในขณะเดียวกันดูตัวเลือกที่ 2 ชาวพุทธทุกคนวงกลมคำว่าทุกคนค่ะ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ข้อนี้น่าจะยั่งยืนและถูกต้องที่สุดเนาะในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธ เราก็ควรปฏิบัติตัวง่ายๆเลยค่ะทำความดีละเว้นความชั่ว และก็ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผุดผ่อง นับว่าเป็นพื้นฐานและจะยั่งยืนที่สุด ดังนั้นใครตอบถูกครูรักปรบมือตอบข้อ 2 ตอบข้อ 2 ปรบมือค่ะ เยี่ยมใช้ได้ ข้อต่อมาค่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะ ข้อต่อมาข้ออะไรคะนักเรียนค่ะ ข้อที่ 4 ข้อที่ 4 เนี่ยมันจะเป็นใน part ของคำว่าอะไรลูกนี่ part ของอะไรลูกว้าวเลยดูหน้าที่พลเมือง วัฒนธรรม และการดำเนินชีวิตในสังคมนั่นเองนะลูกนะอ่ะมาดูพร้อมกันก่อนอ่านโจทย์อีกทีนึงครูรักย้อนนิดเดียวค่ะคำว่าหน้าที่พลเมือง อย่าลืมนะมีทั้งหมด 3 เรื่องค่ะ เรื่องแรกเกี่ยวกับเรื่องของวัฒนธรรม แล้วก็เป็นเรื่องของสภาพสังคมในปัจจุบันนั่นเองค่ะ เรื่องที่ 2 ค่ะ เป็นเรื่องของอะไรคะกฎหมายนะคะ นักเรียนค่ะ เป็นเรื่องของกฎหมายสิทธิเสรีภาพของการอยู่ในสังคมนั่นเองนะคะ แล้วเรื่องสุดท้ายเป็นเรื่องของรัฐศาสตร์การเมืองการปกครองระบอบการปกครองค่ะ มันมีความสอดคล้องกันทั้ง 3 เรื่องนะคะ รวมกันนักเรียนต้องเข้าใจ เพราะว่าเราก็เป็นพลเมืองที่อยู่ในสังคม ดังนั้นจำเป็นที่จะต้องรู้คำว่าหน้าที่ของตนเอง รวมกันจึงเรียกว่าหน้าที่พลเมืองค่ะ นักเรียนค่ะอ่ะมาดูโจทย์เลย การใช้หลักการใดทำให้รัฐสามารถดำเนินการให้ความคุ้มครองสิทธิมนุษยชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ keyword มามีคำว่าหลักการของรัฐ และที่สำคัญที่สุดต้องทำไมนะ คุ้มครองเว้ยคุ้มครองสิทธิและมีคำว่าประสิทธิภาพ ประสิทธิภาพ แปลว่ารูปธรรมมองเห็นจับต้องได้ แค่นั้นเองนี่คือ keyword เลย ตัวเลือกที่ 1 หลักเหตุผล ตัวเลือกที่ 2 หลักนิติธรรม ตัวเลือกที่ 3 หลักความเสมอภาค ตัวเลือกที่ 4 หลักสิทธิเสรีภาพและหน้าที่ นักเรียนคุ้มครองสิทธิทุกข้อคุ้มครองไหมถามจริง คุ้มครองสิ หลักเหตุผลสำคัญไหมสำคัญ ข้อที่ 3 ความเสมอภาคสำคัญไหมสำคัญค่ะทุกคนต้องเท่าเทียมกัน ข้อ 4 สิทธิเสรีภาพหน้าที่ทุกคนต้องมีไหมจำเป็นต้องมีค่ะ แต่ดูตัวเลือกที่ 2คำว่านิติธรรม นิติแปลว่ากฎหมายธรรมแปลว่าเหตุผล หมายถึงการใช้กฎหมายอย่างมีเหตุผล แน่นอน ข้อที่ 1 ข้อที่ 3 ข้อที่ 4 ถูกบรรจุอยู่ในกฎหมาย เพราะกฎหมายมีลายลักษณ์อักษร แน่นอนค่ะ มันจะมีประสิทธิภาพที่สุด เพราะมันเป็นรูปธรรม มีตัวบทกฎหมาย มีบทลงโทษอย่างชัดเจน ใครตอบข้อที่ 2 ปรบมือ เยี่ยมว้าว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  ภูมิใจกับนักเรียนด้วยจริงๆว้ายไม่ใช่แค่ครูสอนดีนะแต่นักเรียนเก่งเข้าใจไหมลูกอ่ะโอเคมาดูข้อต่อไปกับข้อต่อไปข้อที่5ค่ะพร้อมนะฮะพร้อมไปค่ะความสำเร็จของการปกครองระบอบประชาธิปไตยขึ้นกับปัจจัยใดสำคัญมากที่สุดเอาอีกแล้วค่ะมีคำว่ามากที่สุดแปลว่าทุกข้อน่าจะถูกหรือว่าถูกมากกว่า1ข้อ keyword อยู่ที่คำว่าความสำเร็จของระบอบประชาธิปไตยขึ้นกับปัจจัยใดสำคัญมากที่สุดแปลว่าข้อสอบข้อนี้นักเรียนวิเคราะห์ดีๆนะมีคำว่ามากที่สุดเมื่อไหร่แปลว่าต้องถูกมากกว่า1หรืออาจจะถูกหมดเลยก็ได้แต่ต้องดีที่สุดนั่นเองนะคะดูตัวเลือกที่1การมีรัฐธรรมนูญเป็นหลักในการปกครองประเทศข้อที่2การกำหนดสิทธิเสรีภาพของประชาชนอย่างเหมาะสมนั่นเองอ่ะข้อที่3การมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชนอย่างกว้างขวางหรือข้อที่4ค่ะการกำหนดขอบเขตอำนาจของสถาบันการเมืองอย่างรัดกุมเฮ้ยทุกข้อก็ดีหมดนะแต่ข้อนี้บอกว่าปัจจัยใด keyword คือคำว่าความสำเร็จดอกจันวงกลมคำว่าระบอบประชาธิปไตยง่ายๆเลยค่ะหัวใจของระบอบประชาธิปไตยคืออะไรคะนักเรียนคะสิ่งนั้นนั่นก็คือประชาชนทุกคนประชาชนทุกคนเนี่ยต้องมีความเท่าเทียมได้รับสิทธิ์ได้รับโอกาสแต่คำว่าสำเร็จแล้วแปลว่าทุกคนเนี่ยไม่ใช่แค่ได้รับสิทธิ์ได้รับโอกาสแต่ทุกคนต้องเข้าใจเข้าถึงนั่นเองข้อไหนแสดงถึงความเข้าใจและเข้าถึงอย่างชัดเจนมากที่สุดคะข้อที่3เพราะข้อ3มีคำว่าการมีส่วนร่วมทางการเมืองแปลว่าประชาชนเองอ่ะเข้าไปมีสิทธิ์มีเสียงใช่ไหมคะเข้าไปเป็นระบบตัวแทนหรือสามารถมีอำนาจหรือว่ามีปากมีเสียงมีสามารถพูดได้สามารถรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่างยอมรับความคิดเห็นที่แตกต่างได้นั่นเองนะเปิดใจค่ะข้อที่3ถูกที่สุดข้อต่อมาค่ะข้อที่อะไรเอ่ยข้อที่6นะข้อที่6ถามว่าปัจจัยสำคัญในการส่งเสริมวัฒนธรรมประชาธิปไตยให้เข้มแข็งคือข้อใดตัวเลือกที่1ค่ะการส่งเสริมการศึกษาเพื่อสร้างพลเมืองข้อที่2ค่ะการมีองค์กรอิสระทำงานร่วมกับภาครัฐ ข้อที่3ค่ะการติดตามตรวจสอบการทำงานของสื่อมวลชน ข้อที่4ค่ะการบังคับใช้กฎหมายและมีบทลงโทษที่รุนแรง keyword อยู่ที่คำว่าที่ส่งเสริมนะคะให้เข้มแข็งหรือแข็งแรงมากที่สุดนักเรียนขาง่ายๆค่ะข้อนี้ต้องตอบข้อที่มันยั่งยืนข้อที่1เท่านั้นค่ะที่เป็นข้อที่ถูกที่สุดใครตอบข้อที่1ปรบมือ เยี่ยมค่ะนักเรียนขายินดีด้วยนะคะกับ 6 ข้อที่ทำไปค่ะสำหรับใครถูกทั้ง 6 ข้อคุณรักดีใจด้วยนะคะปรบมือ ส่วนใครผิดบ้างค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะสู้ต่อไปค่ะส่วนนักเรียนท่านไหนที่ไม่ได้ถูกเลยครูรักบอกเลยว้าวสุดนั่นก็คือนักเรียนโชคดีแล้วค่ะที่ได้เริ่มทำข้อสอบได้เรียนรู้กับความผิดพลาดเพื่อเป็นการพัฒนาที่ดีและก็ยั่งยืนที่สุดค่ะว้าวเดี๋ยวมาพบกับครูรักใหม่ใน part ต่อไปในสาระต่อไปว้าวแน่นอนค่ะเดี๋ยวครูรักขอตัวไปว้าวแป๊บหนึ่งนะแล้วมาพบกันใน part ใหม่ละค่ะ สำหรับวันนี้ว้าวค่ะ